เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมา แจกสคริปต์สกูตเตอร์นะครับผม อ่าไม่ใช่แจกอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราจะพามาโมด้วยนะครับผมว่า ทำยังไงโมยังไงให้เป็นแบบไม่ใช่สกูตเตอร์ให้มันเป็นอย่างอื่นนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะ มาสอนโมแล้วก็แจกด้วยนะครับผมแต่ว่าอ่าสคริปต์รถเนี่ยเดี๋ยวไปหากันเอาเองนะครับแต่ว่าสกูตเตอร์เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ ก็ รอชมกันนะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งแม่งตกแป๊บนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะ โอเค เรามาถึงอันนี้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูสคริปต์สกูตเตอร์กันนะสกูตเตอร์โอเค อ่าสกูตเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะทำไฟล์ก่อน สาสคอตเออนั่นแหละช่างมันสกูตเตอร์แล้วก็ไฟล์มัน car scooter นี่นะผม จะมีสองไฟล์นะให้เรา ตอนที่ดาวน์โหลดนะครับผมเดี๋ยวเราผมจะเอา อาร์ วัน เข้าไปเป็นไฟล์ด้วยนะครับผม ปกติแล้วมันจะ เดี๋ยวเราสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับผม สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวขอสตาร์ทสกูตเตอร์ก่อนแล้วกัน เอา car scooter โอเคอ้าวหลุดได้ไงวะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องสตาร์ทไอ้นั้นก่อนละมั้งเดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ โอเค เข้าใหม่ เอ้าอะไรอ่ะ แป๊บนึงขอปิดก่อน ขอสตาร์ทใหม่สักครู่นะครับ <coughs> โอเค ไปเข้า เดี๋ยวเราต้องอ่าสตาร์ท ไอไอตัวนี้ก่อนมั้ง ใช่ใช่ใช่ เราต้องสตาร์ทตัวนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราเข้าหน้าเกมก่อนนะ ก็คือสคริปต์นี้ก็โม้ง่ายๆเลยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ทำง่ายนิดเดียวแค่เอาไปปรับปรุงนิดเดียวก็ใช้ได้แล้วนะครับผม รอสักครู่ อะไรเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวสี่สามสอง อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ แต่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เอ้า เป็นอะไรวะ เดี๋ยวสักครู่นะ อืม รอแป๊บนะครับ เป็นอย่างอ่ะ เดี๋ยวเอาเข้าไปก่อน เหมือนมันจะ เออเออไงก็ไม่รู้ โอเค แล้วมันพิมพ์ช้าจัง เอาเป็นไรวะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าพอจะปรับเป็นนิดนึง เดี๋ยวลองมันเข้าเกมก่อน โอเค เข้ามาแล้วนะฮะ เลย เดี๋ยวจอมืดดิ โอเค ตกไปไปแล้วเหรอ โอเคแล้วผมเดี๋ยวเราจะมารันในตัวนี้กันก่อน Scooter List Start เอ่อ refresh ลองลอง refresh ก่อนแล้วกัน refresh แล้ว start Scooter R A T โอเค start แล้วมันจะมี callback callback ด้วยนะครับผม Scooter อ่า ได้ยังวะ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่ ไอ้นั่นก่อนแล้วกัน อ่ะ ทำไมวาร์ปไปนี่วะ อ๋อ จุดนี้มันจะเป็น อ่า ยังไงอ่ะ ไม่เอาดีกว่า เราไปด้านล่างดีกว่า เออ เอ้ามันยังไม่รันให้นี่หว่า สตาร์ท คา โอเคเรียบร้อย แล้วก็ restart ไอตัวนี้ใหม่ โอเคเรียบร้อยครับผม เราก็จะได้อ่าสกูตเตอร์มาหนึ่งคันนะฮะผม ก็ กด E แล้วก็เช่าได้เลย อ่ะ ลืมไปมันต้องสตาร์ท โอเคนะครับผม เราจะมาปรับยังไงลองมาดูกัน เดี๋ยวเราจะ สตาร์ท อาร์ อาร์ วัน ก่อนนะ สตาร์ท อาร์ วัน โอเคนะฮะ สตาร์ทแล้ว เราเข้าไปที่ไฟล์เลย เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับผมเป็นชื่อ อาร์ วัน โอเค เดี๋ยวเราจะ อาร์ วัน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  นี่นะฮะ แค่นี้เอง เราแค่ใส่โมเดลรถนะฮะ แล้วก็ restart อีกรอบหนึ่งนะครับผม เราก็จะได้ อาร์ วัน มาแล้วนะครับผม เป็นหลายคันเลย แล้วเราก็กดเช่าเอานะฮะ เราจะมาเปลี่ยนภาษายังไง เดี๋ยวเราจะพามาชมกัน อันดับแรกเราต้องมีฟอนต์ด้วยนะฮะ อ่า ไหนวะ เดี๋ยว E อันนี้อะไร แปลว่าอะไร เดี๋ยวเราจะไปแปลภาษากัน สักครู่นะ อ่า แปลภาษา อ้าว เช่าสกูตเตอร์ โอเค เอา กด F เช่าสกูตเตอร์ แล้วก็มี อะไรอีก Title นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาดู ลอง restart อีกรอบหนึ่งแล้วกัน นี่ ผมไม่มีฟอนต์นะ ก็เลยแบบ เป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมลองสตาร์ทฟอนต์ดู มันสตาร์ทได้ปะวะ เอาฟอนต์เข้ามาแล้วนะ แต่ทำไมมัน ฟอนต์ Steam เอา start font four H A I อ่ะ ทำไมไม่เจอไฟล์วะ start font nt เอาเลือกเปลี่ยนภาษาไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการปรับโมของสคริปต์สกูตเตอร์นะครับผมก็สามารถเช่าได้เลย ไม่ต้องทำอะไรมาก กด E เลือกนาที confirm จำนวน สี่สิบสอง เหรียญ config แล้วก็สตาร์ทรถ ไปได้ปกติเลยนะครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับผมสำหรับสคริปต์สกูตเตอร์ ก็ใครจะเอาไปปรับแต่งยังไงก็ลองไปปรับแต่งดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ